Hello everybody สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好。 <coughs> 我今日叫做嘉嘉。 <coughs> Today my name is Gaga. <laughs> วันนี้ก็จะมีชื่อว่ากาก้านะคะ วันนี้ชื่อว่ากาก้าจ้ะ มากินข้าวพี่น้อง หิวข้าว หน้ามืดตาลายแล้วจะหิวข้าวหลายหลาย Today I'm so hungry right now. I'm so hungry right now. Come to eat with me, everyone. Thai food. มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน หิวข้าวหลายหลาย หิวข้าวแฮงแฮง หิวข้าวมากจ้ะ กับข้าวเดิมๆ วันนี้จะกินแกงให้หมดจ้ะ 邊個話我唔靚啊？係咪有人話我唔靚啊？你又想話我唔靚啦，係嘛？เข้ามาก็ไม่ชมว่าสวย วันนี้มีชื่อว่ากาก้า 我今日叫做嘉嘉，嘉嘉。Today my name is Gaga. หิวมากจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ฝนตกจ้า ตอนนี้ฝนตก กำลังฝนตกเนี่ย กินผักให้หมดก่อน เดี๋ยวจะกินแกงทีหลัง มะเขือมันมีอยู่สามลูก แกงกระป๋อง ปลากระป๋องกับผักบุ้ง แล้วก็มีหลนปลาเค็ม กับข้าวอันเก่า มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า <coughs> ตอนนี้บ่าย 2 โมงจ้ะเพิ่งจะกิน วันนี้เพิ่งจะกินมื้อแรกจ้ะบ่าย 2 โมง ก็จะกินมื้อเดียวนะคะ ตอนบ่ายถ้ากินสายแล้วก็จะกินแค่มื้อเดียว ลดความอ้วนจ้า Come on, come on. Come to join with me. มาเด้อพี่น้อง วันๆทำอะไรกินข้าวให้คนดู <laughs> ไม่มีงานหรอก กินข้าวให้คนดู <coughs> คนว่างจัดก็อย่างนี้แหละจ้ะ ฉันว่างจัดนะเธอ กินผักกินมะเขือให้หมดก่อน หิวข้าวลาย วันนี้ตื่นมาก็ยุ่งตั้งแต่เช้าเลยจ้ะ ก็เพิ่งจะมาว่างกินนี่แหละทำอะไรเสร็จแล้ว ได้ยินฟ้าร้องหรือเปล่าล่ะ ฟ้าร้อง It's rain outside. Raining. ฝนตกแรงนะวันนี้นะ ฝนตก ฝนตกสีเหลืองจ้ะ 今日黃色暴雨啊！今日而家黃色暴雨啊！ จะเลือกกินผักให้หมดจ้ะ น่ะ ฝนฟ้าคะนอง เสียงฟ้าร้อง ข้อยเป็นคนที่กลัวนะ เวลาฟ้าร้องนะ ฟ้าร้องดังๆ น่ะ อยู่คนเดียวกลัวจ้ะ <laughs> ตักกินผักให้หมด เพราะว่าชอบกินผัก อร่อย อร่อย แกงแซ่บพี่น้อง น้ำพริกก็แซ่บ โหลน โหลนปลาเค็มมันก็อร่อยอยู่แล้วแหละ ข้อยจะรีบกิน ฝนตกฟ้ามันร้อง ข้อยย้าน เดี๋ยวข้อยจะไปนอนคลุมโปง ข้อยย้านฝน ข้อยย้านไอ้ฟ้าร้องอะ ฟ้าร้องมันเป็นตาย้าน เดี๋ยวค่อยรีบกิน เดี๋ยวค่อยจะไปนอนคลุมโปง 今日而家咧就落雨雷暴啦，好大聲啊！我嗱嗱聲食啊，快啲嚟瞓覺冚被住，冚住被啊！因為我驚啊，我驚雷暴，我要冚住張被啦，好驚啊！ฝนฟ้าร้องค่อยย่านก้อย ค่อยรีบกิน ค่อยจะไปนอนคลุมโปง แก่ป่านนี้แล้วก็ยังย้าน ค่อยแก่ป่านนี้แล้วค่อยก็ยังกลัวฝนฟ้าคะนองนะ <laughs> กลัวฟ้าร้อง แต่ชอบฝนตก ฝนตกชอบแต่กลัว กลางคืนกับกลางวันเนี่ยค่อยชอบกลางคืน ค่อยไม่ชอบกลางวัน <laughs> เพราะว่ากลางคืนเนี่ยนอนดีกว่า ตักกินผักให้หมดจ้ะ เลือกกินผักให้หมด ใส่ผักหลายอยู่เด้ล่ะ โอ้ย หิวข้าว หิวข้าว กินอยู่ก็หิว อย่าดูกลางคืนล่ะ <laughs> กลางวันดูได้ อย่าดูกลางคืน อันนี้อินเทอร์เน็ตนะ อินเทอร์เน็ตไม่ได้เรื่องเลยวันนี้นะ อินเทอร์เน็ตเล่นไม่ได้เลยนะ อินเทอร์เน็ตค่อย มันช้า เวลาลงคลิปก็ช้าจ้ะ ไม่มีเน็ต เน็ตมันช้า ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่ไม่มีเน็ต เน็ตมันช้า กินอิ่มก็จะไปแล้วจ้ะ กินอิ่มก็จะไปแล้ว ฝนตก ฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้อง ข้อยย้านข้อย เดี๋ยวก็จะไปนอนคลุมโปง กลัวจ้า ไปแล้วจ้ะ แค่นี้จ้ะ